ของการจัดการนะครับชุมชนนะครับการสร้างชุมชนสุขภาวะเพราะนั้น มันอยู่ที่ตัวเราในการที่จะลงมือทำนะครับเราอยากจะเห็นชุมชนเป็นอย่างไรนะครับเราอยากจะเห็นชุมชนพัฒนาไปอย่างไรนะครับเราต้องลงมือทำนะครับนั่นคือสิ่งที่การพัฒนานะครับที่สามารถจับต้องได้การพัฒนาที่เกิดขึ้นจากความต้องการของความต้องการของคนในชุมชนจริงๆสามารถจะสร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชนได้สร้างงานด้วยสร้างอาชีพด้วยและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนั่นคือสิ่งที่เราเห็นต้นแบบ เราเห็นคนที่เกิดขึ้นในชุมชนจริงๆหรือในพื้นที่ของเราจริงๆ การสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนการที่ การรับฟังเสียงของประชาชน นั่นคือสิ่งที่เราเห็นถึงการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นของคนในชุมชนว่าเราจะมีแผนในการรับมือหรือการพัฒนาพัฒนาศักยภาพของเราเนี่ยจิตอาสานะครับในเรื่องของปราชญ์ความมั่นคงนะครับที่เป็นโลโก้ด้านด้านข้างเนี่ย ก็จะทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้ในเรื่องของศาสตร์แห่งราชานะครับลงไปนะครับถ้าเป็นโลโก้ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายนะครับของ ไทยอาสาป้องกันชาตินะครับก็เป็นโลโก้ในเรื่องของจิตอาสานะครับอีกหนึ่งบทบาทนะครับก็ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชื่อกับตำแหน่งเรื่องของปราชญ์ความมั่นคงนะครับก็จะถ่ายทอดนั่นคือสิ่งที่เราทำด้วยด้วยหัวใจนะครับที่อยากจะถ่ายทอดในเรื่องของศาสตร์พระราชา นะครับเข้าสู่กระบวนการ นะครับให้กับชุมชนนะครับโดยไม่มี ข้อระเบียบหรืองบประมาณนะครับในการที่จะมาขวางกั้นการทำงานของเราการทำก็คือการทำลงไปด้วย ใจที่อยากจะนำนะครับในเรื่องของศาสตร์แห่งราชานี่แหละนะครับถ่ายทอดลงไปในพื้นที่นะครับตามปณิธานที่เราตั้งไว้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่พี่ชาติทำในทุกๆวันก็คือความภาคภูมิใจใครจะว่ายังไงก็เรื่องของเขา การที่บอกว่าเรามาทำอย่างเงี้ยมีค่าตอบแทนไหมถามว่าค่าตอบแทนบางทีเนี่ยบางครั้งมันก็มีแต่ว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปไหม ถ้าเรามาตีตรงนั้นอ่ะการทำงานของเราอ่ะมันก็จะไม่ไม่โอเคในความหมายของพี่ชาติทำลงไปก่อน ทำด้วยหัวใจทำด้วยสิ่งที่เราอยากจะทำ นะครับไอสิ่งที่เหลือมันจะตามมาเองไม่ต้องไปเรียกร้องมันหรอกนะครับพี่ชาติเชื่อ เราทำดีสักวันหนึ่งอ่ะความดีมันก็ต้องเห็น นะครับเหมือน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพูดถึง เรื่องราวของการปิดทองหลังพระ นะครับ ทุกคนแหละ ถ้าการทำงานโดยการยกเอาประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมาเป็นที่ตั้งเนี่ย จะยากในการทำงานเรื่องของจิตอาสาแต่เราบอกว่าเราทำงานด้วยการ เห็นถึงประโยชน์ของส่วนรวมมาเป็นที่ตั้งและประโยชน์ของของส่วนตนเนี่ยมาเป็นที่รองเนี่ย มันก็จะง่ายในการทำงานแล้วก็ตัดสินในการลงมือทำทันที นะครับ เราเป็นไทยอาสาป้องกันชาติที่ต้องการที่จะเข้ามาผลักดันในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ เรามาเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของคุณภาพชีวิต ของคนในชุมชน เราเข้ามาเพื่อจะผลักดันในเรื่องของกลุ่มผู้เปราะบาง นะครับให้เข้าถึงการจัดการของหน่วยงานภาครัฐมากขึ้น นะครับเราเห็นถึงศักยภาพนะครับของเครือข่ายไทยอาสาป้องกันชาติเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่จังหวัด แต่ละจังหวัดก็จะมีโครงสร้างที่มีการจัดตั้งขึ้นนะครับภายใต้ การขับเคลื่อนร่วมกับทางกรมนจังหวัดหรือกมนภาคสี่นะครับนั่นคือไทยอาสาป้องกันชาติ